บุ๋มปนัดดาซุ่มเงียบแต่งก๊อตอธิปจัดงานกันเล็กๆภายในครอบครัวหลังจากที่มีกระแสข่าวประเด็นดังดาราสองคนในวงการบันเทิงกำลังตั้งครรภ์ซึ่งชาวเน็ตได้มีการพาดพิงไปถึงพิธีกรสาวชื่อดังบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีทำให้ที่ผ่านมาโดนจับตามองกันเป็นอย่างมากซึ่งตัวบุ๋มเองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ขอบคุณทุกกำลังใจบอกถ้าพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงเองล่าสุดบุ๋มปนัดดาได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กทางไทยรัฐทีวีโดยเจ้าตัวได้เปิดเผยข่าวดีให้ทราบกันว่าเธอนั้นได้แต่งงานกับก๊อตอธิปอนันทวันแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจัดเป็นการภายในไม่ได้บอกใครส่วนเหตุผลที่ตัดสินใจแต่งนั้นเจ้าตัวบอกว่าเพื่อให้แม่สบายใจขณะเดียวกันเธอเองก็มีลูกสาวและก๊อตเองก็มีลูกสาวเช่นกันการมาอยู่ด้วยกันก็อยากทำให้ถูกต้องซึ่งการแต่งงานครั้งนี้เป็นการแต่งงานครั้งที่สามของบุ๋มปนัดดาด้านแฟนๆที่ติดตามหลังทราบข่าวต่างๆก็ร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากสำหรับก๊อตอธิปนั้นเป็นนักกีฬาเพาะกายอิสระและนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญเงินของโลกและได้เหรียญทองแดงจากการเดินทางไปประกวดที่สหรัฐอเมริกาในรายการระดับโลกโดยมีนักกีฬาเข้าร่วมมากกว่า เจ็ดสิบ ชาติเมื่อปีที่ผ่านมา Daily News ข่าววันนี้ขอแสดงความยินดีกับบุ๋มปนัดดาด้วยนะคะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ